สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะพามาเพื่อนๆสวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็ในสมุดเล่มนี้มีคาถาเงินล้านด้วย แต่เราก็ไม่รู้ว่าสมุดเล่มนี้มันเป็นของลิขสิทธิ์ หรือว่าของสำนักพิมพ์หรือเปล่า แต่เราเคยสวดนะ เราก็ ขออนุญาตเจ้าของแล้วกัน เพื่อจะเอาความรู้เนี้ยมาสร้างตัวตน ถ้าอยากจะให้เราช่วยเหลือผู้คนด้วยกัน หรืออยากจะให้เราพิมพ์สมุดธรรมะ เราก็ขออนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาความรู้เนี่ยเพื่อมาช่วยเหลือผู้คน พี่ก็ศึกษานะทุกคนด้วยความที่ก็มีความโมเมนต์ที่ไม่สบายใจว่า ถ้าเราจะเอาความรู้ที่มาทำเราไม่อยากจะมีผลกระทบในวันข้างหน้าว่ามันจะมีผลกระทบต่อเจ้าของเขาหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราเอามาแบ่งปันด้วยความที่เราก็เคยสวดนะ สวดแล้วมันเกิดปาฏิหาริย์หนึ่งล่ะ พี่ไปขายสังขยาใช่ไหม พี่ก็ทำบุญตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลใช่ไหมก็ก่อนที่จะขายก็ทำบุญใส่บาตรแล้วก็แผ่บุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราขายดีขายหมด แต่เราก็รักลูกค้าของเราทุกคนนะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ไปขายสังขยาแล้ว อ่ะแต่สิ่งที่เราเคยทำมาได้อะ เราคิดอย่างนี้ค่ะ ด้วยความที่เรามาในสายการทำความดีเนาะทุกคน เฮ้ย ถ้าหากว่ามีใครที่เขารู้จักคาถาเนี้ย เป็นล้านคน เราได้เงินจากการค้าขายเนี่ย ที่ผ่านมาอาจจะขายของได้กำไรวันละ500วันละ300วันละ200หรือแม้กระทั่ง วันละ2,000ที่ทั้งทุนทั้งกำไรอย่างนี้เนาะหรือได้แต่ทุนวันหน้าขาดทุนได้2,000เนาะไม่ได้กำไรเลยนะคะ เราก็เลยมานั่งคิดหน้าคิดหลังกำลังศึกษาว่าถ้าเราไม่สวดต่อจะเป็นอะไรไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมแค่ในขณะที่ เราจะเห็นคนสำเร็จหลายคนค่ะนอกจากมาสายมูขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วใช่ไหมแต่คนสำเร็จส่วนมากเขาก็ผ่านการความล้มเหลวมาก่อนแต่เขาก็หันมาสวดมนต์ ก็เหมือนว่าให้พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอ่ะ เขากลับประสบความสำเร็จอ่ะ เราก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่เราไม่อยากจะไปคนเดียวเว้ย เราอยากจะช่วยคน ให้รู้จักคาถาต่างๆที่เราเคยสวดมาแล้วมันได้เนาะเพื่อนๆแต่มันคาถามันยาวมาก ถ้าทำคลิปแบบเคยทำคลิปนะเพื่อนๆ แล้วมันอัพโหลดไม่ได้อะนะแล้วมันก็ อัพไม่เด้งอะมันเป็นเพราะว่าอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ จริงๆอะ Facebook ถ้าไหนที่เป็นลิขสิทธิ์อะ เขา จะ ไม่ให้เราลงไม่ได้หรือว่ามันเป็นเพราะว่าคลิปมันยาวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะทุกคน อ่ะเอามาเริ่มกันเลยค่ะสวดเป็นประจำทุกวันพี่อาจจะตัดคลิปเป็นตอนๆเนาะเพราะมันยาว จะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ดั่งมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัว มีพลังครอบจักรวาลปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดี มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณ และเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้น จริงๆแล้วถ้าสวดตอนเช้าหรือก่อนนอนได้ยิ่งดี หรือสวดเวลาไหนก็ได้ แต่พี่ก็สะดวกเวลานี้เพราะพี่ต้องทำคลิปเนาะ เขาเรียกว่าเวลาคนเราไม่เหมือนไม่เท่ากัน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆกัลยาณมิตรจะมาเจอเวลาไหน เพื่อนๆก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ถ้าได้เจอคลิปนี้นะคะ พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิกาบ สังฆังวันทามิกาบ คุรุปัจจยาตนินังคุณังวันทามิกาบ มาตาปิกุณังวันทามิกาบ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิกาบ ถือศีลห้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สุราเมรยปัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ลำดับต่อไป ให้ตั้งจิตอาราธนาบารมี รวมพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยหนุนการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลัง บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 พี่นิดเริ่มพูดนะคะ อย่างเช่นเราไปดูมาในว่าคาถาเงินล้านเนาะ ก็ข้าพเจ้านางสาวนิตยากรโสภา ขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้าน หรือเจ้าของลิขสิทธิ์นะ ถ้า ไหนๆลูกก็ได้เจอ ลูกอยากจะช่วยเหลือผู้คน หรือเปรตสัมภเวสี เพื่อนเพื่อนโลกทิพย์ที่ข้าพเจ้ามองไม่เห็น ถ้าหากว่าท่านได้ยินเสียงการสวดมนต์ ถ้าท่านรู้สึกว่า ท่านทรมาน ท่านทนไม่ได้ ก็ขอให้ท่านหลบไปนะ แต่พอเราสวดมนต์เสร็จแล้วเราจะแบ่งบุญกุศลให้นะ แล้วก็รอรับบุญนะ ลำดับต่อไปให้ตั้งจิตอาราธนาบารมีรวมหลวงปู่ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ช่วยหนุนการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลัง บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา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  นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย ต่อมาคาถาพระมหาจักรพรรดิค่ะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธ มาสังฆปูเชมิ เรามานั่งสมาธิกันค่ะเพื่อน ในความเป็นจริงอะ ถ้าเวลาเรามีสัจจะ แล้วว่าเราจะทำใช่ไหม นะ แต่พอเราไม่ทำ ก็เป็นอย่างเงี้ย พอพี่เข้าใจว่า สมมติว่าเรามีสัจจะว่าเราจะสวดมนต์เป็นประจำอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราไม่สวด ก็เท่ากับเรา เราก็เป็นคนดีต่อไปได้แหละเพื่อนๆ แต่ก็เหมือนเราไม่อยากจะทำสิ่งนี้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะพี่เข้าใจอย่างนี้เนาะแต่เอ้ยถ้าการสวดมนต์แล้วอ่ะมันทำให้เรามีความสุขได้บุญเยอะแล้วทำให้เราดึงดูดเงินได้เยอะเราก็น่าจะทำเนาะเพราะว่า บางทีอ่ะมาคิดอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆว่า เราไม่รู้หรอกว่า เราจะอยู่บนโลกอีกเนี้ยไปได้อีกกี่ปีอ่ะ แต่ถ้าหากว่าเรารีบทำอ่ะทำบุญได้บุญเยอะๆรีบสร้างในสิ่งที่เราต้องการให้เราได้เงินเนี่ย ลูกเราก็จะไม่ต้องมานั่งลำบากแล้วหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็จะพ้นทุกข์ด้วย เราจะได้มีความสุขเราจะได้มีเงินมาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงพ่อแม่ เราก่อนที่เราจะไปจากโลกนี้เราก็อยากจะทำความดีโดยที่เราอยากจะรวยที่แบบ รวยให้ พ่อให้แม่เราหรือตัวเราเองสุขสบาย นะคะ โดยที่เราจะตัดความอยากตัวอย่างเช่นวันนี้เพื่อนๆเคยตื่นขึ้นมาไหมว่า เฮ้ยเราคิดถึงแต่เงินอะ ว่าเราจะไปหาเงินจากไหนมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย พอมันเกิดความเครียดอะ มันก็ยิ่งดึงดูดเงินไม่ได้ แต่พอเรามาสวดมนต์แบบนี้ค่ะเพื่อนๆแต่ทำไมอะ เงินหรือผู้คนเข้ามาหาเราโดยง่ายๆ เราไม่ต้องทุกข์เลยว่าวันนี้เราจะไปเอาของใครถ้าเราสร้างตัวตนแบบนี้ค่ะ จะมีคนอยากจะเอาเงินมาให้เราเอง เขาจะมาทำทานกับใจเขาที่บริสุทธิ์โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับเขา เหมือนวันนี้พี่ขายของออนไลน์มานานใช่ไหม เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไปง้อตื้อขายอ่ะแต่เขากลับมาซื้อของเราง่ายๆ แต่จะเป็นแบบนั้นมากกว่ามานั่งสมาธิกันค่ะเนาะ พยายามจะอย่าไปคิดถึงเรื่องอะไรทั้งนั้นค่ะปล่อยวาง แต่ก็เห็นอยู่ดอกสงสัยสิได้บุญอยู่ดอกพี่น้อง เห็นบ่ว่าเฮามีความรู้สึกว่าเฮาง่วง <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าได้บุญอยู่หรอกนะคะ เพราะว่าเห็นสมองมันโล่งนะคะ แล้วก็เห็นภาพจักรวาลค่ะนะ เวลานั่งสมาธิบางทีถ้าอยากเห็นภาพในสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะ เพื่อนๆต้องไปนั่งสมาธิกับครูบาอาจารย์ที่พาทำกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ ที่เราอยากพี่เคยไปนั่งสมาธิในช่องที่เกี่ยวกับเรื่องเงินอ่ะ เพราะเราอยากเห็นภาพเงิน มันก็เห็นนะ นั่นแหละถ้าทุกคนอยากดึงดูดผลลัพธ์เรื่องเงินได้ เพื่อนๆก็ต้องไปฝึกนั่งสมาธิแบบนั้นดูค่ะ เอาพอเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแผ่บุญนะ คนละตอนเพราะมันยาวไปค่ะ